ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
แสงแดดปลายฤดูฝนในภาคอีสาน ยังคงสาดส่องลงมาแรงกล้า แม้ยามสายแดดจะร้อนระอุ แต่ในสวนผักเล็กๆหลังบ้านของหญิงสาวคนหนึ่ง กลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แป้ง หญิงสาววัยสามสิบต้นๆ รูปร่างสมส่วน ผิวคล้ำแดดที่ดูสุขภาพดี เธอสวมเสื้อยืดสีจางๆ กับผ้าถุงลายดอก นั่งเก็บผักบุ้งอยู่ริมแปลง มือขวาเด็ด มือซ้ายดึงรากทิ้งอย่างคล่องแคล่ว ข้างๆกัน คือชาว สามีชาวต่างชาติชาวอังกฤษของเธอ ในชุดเสื้อเชิ้ตลินิน กับกางเกงขาสั้นที่เขาชอบใส่เวลาทำสวน แป้ง นี่โอเคไหม ผมเก็บถูกหรือเปล่า ชาวหันมาถามด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่เปล่งประกายของคนมีความสุข ดีแล้วค่ะคุณ เก่งขึ้นทุกวันเลยนะ แป้งยิ้มกลับก่อนจะเอาผักใส่ตะกร้าไม้ไผ่ เธอพอใจกับชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ แม้บ้านไม้ชั้นเดียวหลังเก่าจะไม่หรูหรา แต่ก็อบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของสองสามีภรรยา เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์คันหรูสีขาวเงาวับ ดึงความสนใจของทั้งคู่ รถเบรกดังเอียดหน้าเรือนไม้ ก่อนที่ประตูจะเปิดออก หญิงสาวแต่งตัวจัดจ้านในชุดเดรสเข้ารูปแบรนด์เนม สวมแว่นกันแดดเลนดำ กับกระเป๋าหนังวาววับราคาเหยียบแสน เดินลงมาพร้อมเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดินแห้งๆ เสียงใสนั้นคุ้นหูแป้งดี โอ้โห นี่แป้งเหรอเนี่ย ยังอยู่ที่นี่จริงๆหรอ แป้งยิ้มบางๆ เมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย แอน ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ แอน คือเพื่อนสมัยมัธยมของแป้ง เคยนั่งข้างกันในห้องเรียน เคยกินข้าวห่อกล้วยด้วยกันหน้าโรงเรียน แต่วันนี้ดูเหมือนโลกของเธอจะต่างจากแป้งคนละขั้ว แอนถอดแว่นกันแดดช้าๆ กวาดตามองรอบบ้านด้วยสีหน้าเหน็บแนม ยังอยู่บ้านไม้หลังนี้อยู่อีกหรอ ฉันนึกว่าเธอแต่งงานกับฝรั่ง จะได้ย้ายไปอยู่เมืองนอกเมืองนา อ๋อ หรือว่าฝรั่งคนนั้นไม่มีเงิน ชาว ยืนยิ้มเงียบๆข้างๆแป้ง ไม่เข้าใจภาษาไทย แต่พอจะรู้จักน้ำเสียงและสีหน้าของแอนได้ว่า มันไม่ใช่คำพูดที่เป็นมิตร แป้งไม่ตอบโต้อะไร เธอแค่ยิ้มและชวนชาวไปล้างผักในครัว แอนเบ้ปากเบาๆ ก่อนจะหันกลับไปถ่ายรูปบ้านไม้ และตัวแป้งที่กำลังง่วนกับงานบ้าน แล้วพิมพ์ข้อความลงในโซเชียล กลับบ้านทั้งที เจอเพื่อนเก่าที่ไม่เปลี่ยนเลย ยังเกาะผัวฝรั่งแก่ๆกินอยู่ในบ้านสวนหลังเก่าเหมือนเดิม แฮชแท็ก ชีวิตแม่บ้าน ชีวิตดีเนอะ โพสต์ของแอนได้ยอดไลค์พุ่งพรวดภายในไม่กี่วินาที เหล่าเพื่อนร่วมรุ่นต่างเข้ามาแซว บ้างก็หัวเราะ บ้างก็เสียดสีตามไปด้วย เวลาเย็น แป้งนั่งล้างจานกับชาวหลังบ้าน แสงสีส้มของพระอาทิตย์ ตกสาดส่องใบหน้าของทั้งคู่ เมื่อกี้ เธอมาว่าอะไรคุณหรือเปล่า ผมเห็นเธอพูดเร็วมาก ชาวถามอย่างสุภาพ แป้งส่ายหน้าเบาๆพร้อมรอยยิ้ม เธอไม่คิดจะเอาเรื่องนั้นมาทำลายบรรยากาศยามเย็น ที่มีเพียงเสียงนกร้องกับลมหอบเบาๆผ่านยอดมะพร้าว คืนนั้นเอง แอนนั่งในโรงแรมหรูใจกลางเมืองใกล้สนามบิน เธอเปิดมือถือดูโพสต์ที่เพิ่งลง แล้วนึกขำ แต่ก็ต้องสะดุ้ง เมื่อมีข้อความจากเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่งส่งมาหา แอน รู้ไหมว่าฝรั่งที่แป้งอยู่ด้วยน่ะ เขาเป็นนักลงทุนใหญ่ในอังกฤษ มีชื่อในนิตยสารชื่อดังด้วยนะ แกไม่เคยดูข่าวหรอ แอนชะงัก มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ขาเย็นเฉียบ ราวกับถูกตบหน้ากลางห้อง บ้า ไม่จริง เธอพึมพำเสียงเบา ก่อนจะค้นหาชื่อสามีของแอนบนอินเทอร์เน็ต หน้าจอแสดงชื่อชายชาวอังกฤษ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีสีเขียวในยุโรป พร้อมข่าวสารการลงทุนในภาคอาเซียน และบ้านสวนในอีสานของเขากับภรรยาไทย ชื่อแป้งฮาวเบิร์ต รุ่งเช้าของอีกวัน แสงแดดยามเช้าอ่อนโยน ลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า แป้งนั่งพับผ้าอยู่บนเสื่อใต้ถุนบ้าน เสียงไก่ขันอยู่ไกลๆ ข้างกายมีตะกร้าผ้าสีซีดใบใหญ่ ในนั้นมีเสื้อผ้าที่เธอซักไว้เมื่อวานตอนเย็น เสื้อของชาวที่เริ่มขาดนิดๆตรงแขน เสื้อยังคงถูกเย็บซ่อมไว้อย่างดี ขณะนั้นเอง เสียงรถยนต์หรูคันเดิมก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาอีกครั้ง แป้ง ว่างไหม ไปคาเฟ่ในเมืองกันหน่อยสิ ฉันรู้จักที่เปิดใหม่ มีแต่คนไปเช็คอิน เสียงแอนร้องมาแต่ไกล เธอสวมเสื้อเปิดไหล่กับกางเกงแบรนด์หรู รองเท้าส้นสูงสีครีม มือหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกข้างสะพายกระเป๋าหนังลายจระเข้แท้ แป้งเงยหน้ามอง และพับผ้าผืนสุดท้ายเข้าตะกร้า ขอบใจนะแอน แต่วันนี้มีนัดไปดูที่โรงพยาบาลกับคุณชาว เขาอยากให้ฉันไปด้วย แอนเบะปาก เธอนี่นะ อยู่บ้านจนไม่รู้จักผ่อนคลาย คาเฟ่น่ะ เค้ก กาแฟ แอร์เย็นๆ ถ่ายรูปสวยๆ ไม่ใช่ไปเดินลุยดินกับฝรั่งอย่างเดียว แป้งยิ้มบางๆ ไม่ตอบโต้อะไร มือยังจัดผ้าเรียงลงตะกร้า เหมือนคำพูดเหล่านั้นคือเสียงลมผ่านใบไม้ บ่ายวันเดียวกัน แป้งสวมเสื้อผ้าธรรมดาเช่นเคย เสื้อเชิ้ตแขนยาวกับกระโปรงผ้าฝ้ายสีจืด ขณะยืนรอหน้าห้องประชุมใหญ่ของโรงพยาบาลอำเภอ คนเดินผ่านไปผ่านมา ต่างทักทายเธอด้วยความเคารพจนน่าประหลาดใจ นี่เหรอ คุณแป้งกับคุณชาว เสียงคุณหมอท่านหนึ่งกระซิบกับเจ้าหน้าที่ บริจาคมากกว่ารัฐให้แต่ละปีอีกนะ เมื่อประตูห้องประชุมเปิดออก ภายในนั้นมีป้ายขนาดใหญ่ติดชื่อผู้บริจาคเพื่อสร้างตึกคนไข้ใหม่ และชื่อที่ปรากฏบนป้ายหินอ่อนตรงนั้นก็คือ มิสเตอร์ชาว ฮาเบิร์ต และนางแป้ง ฮาเบิร์ต บริจาค ยี่สิบ ล้านบาท เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ฝรั่งคนนี้เหรอ นึกว่าเป็นฝรั่งแก่ๆคนธรรมดา เย่แป้งใช่ไหม แม่บ้านนั่นน่ะเหรอ โอ้โห บริจาคมากกว่าแปดหลัก ขณะนั้นเอง แอน ซึ่งขับรถตามมาเพราะอยากแวะดู ก็เดินเข้ามาอย่างไม่ได้ตั้งใจนัก แต่พอเห็นชื่อบนป้าย เธอก็ชะงักทันที มือที่ถือโทรศัพท์อยู่สั่นเล็กน้อย แว่นกันแดดเลื่อนต่ำลง เผยให้เห็นดวงตาที่ตื่นตกตะลึง เธอเดินเข้าไปประชิดแล้วถามเบาๆกับคนข้างๆ ชาวที่ว่าเป็นนักลงทุนระดับโลกจริงๆหรอ หญิงสูงวัยคนหนึ่งในชุดพยาบาลหัวเราะเบาๆ ก็ใช่น่ะสิ หนูไม่รู้จักหรอ เขามาซื้อที่แถวนี้หลายแปลง ทำเกษตรอินทรีย์ แอนนิ่งงัน สีหน้าซีดจางลงไปถนัด ค่ำคืนนั้น หลังจากกลับจากโรงพยาบาล แป้ง นั่งจุดเตาถ่านหุงข้าวอย่างใจเย็น เธอผูกผ้ากันเปื้อนเล็กๆ ทำอาหารพื้นบ้านอย่างต้มส้มปลาใส่ผักสวนครัวที่ปลูกเอง ชาวนั่งแกะถั่วอยู่ใกล้ๆ ผมดีใจที่คุณมากับผมวันนี้ คนที่นั่นดูมีความสุขนะ เขาพูดไทยแบบช้าๆแต่ชัดเจน เพราะแป้งสอนเขาทุกวัน มันก็คืองานของเรานะ เราอยู่ตรงนี้ก็ช่วยตรงนี้ให้ดี แป้งพูดเสียงเบา คุณยังไม่อยากไปอยู่กรุงเทพหรอ ชาวถาม ไม่ค่ะ ที่นี่คือบ้าน บ้านที่มีผักให้เด็ดกิน มีดินให้เหยียบ มีเตาให้หุงข้าวกับคุณทุกวัน แอน กลับถึงกรุงเทพในคืนนั้น รถยนต์ของเธอจอดหน้าคอนโดหรูริมแม่น้ำ แต่ใจกลับไม่สงบเหมือนที่เคยเป็น เธอเปิดมือถืออีกครั้ง มองภาพบ้านสวนของแป้งที่เธอแอบถ่ายไว้ มือของเธอพิมพ์โพสต์ลงโซเชียลอย่างไม่รู้ตัว บางคนก็แกล้งจนเพื่อให้ดูน่าสงสาร แต่ความจริงก็อยากโชว์ว่ามีเหมือนกันนั่นแหละ แฮชแท็ก ชีวิตเรียบง่ายแต่รวยเงียบๆ แม่บ้านฝรั่ง เธอยิ้มเยาะกับตัวเองเล็กน้อย ก่อนจะปิดโทรศัพท์ เหลือไว้แต่เสียงไฟจ้าในคอนโดราคาแพงที่เงียบเหงา ไร้เสียงหัวเราะ เช้าตรู่ที่ทุ่งนาแดนอีสาน เสียงนกเขาเรียกคู่ ปะปนกับเสียงลมแผ่วเบา แสงแดดอ่อนๆ สะท้อนหยดน้ำค้างบนใบข้าว แป้งกำลังเก็บผักอยู่ในแปลงสวนหลังบ้าน เสื้อคอกระเช้าสีจืด ผ้าถุงลายพื้นเมืองเก่าๆ ยังติดอยู่กายเธอเช่นเคย ชาวเดินถือกาแฟดำมาหย่อนตัวนั่งลงข้างๆ แป้ง เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่ม อาทิตย์หน้าผมต้องไปกรุงเทพ งานสัมมนาใหญ่เรื่องเศรษฐกิจชุมชนกับเทคโนโลยี เขาจัดให้คนระดับ วี ไอ พี ไปด้วยนะ อืม แป้งพยักหน้า แล้วคุณจะไปกี่วันคะ แค่สองวัน แต่อยากให้คุณไปด้วยน่ะ คุณเป็นเหตุผลที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นได้ แป้งเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มจางๆ ปรากฏบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อ แป้งไม่เหมาะกับแบบนั้นหรอกคุณ ใส่ผ้าถุงอยู่บ้านยังถนัดกว่า ก็ใส่ผ้าถุงไปนั่นแหละ ผมว่ามันคือเสน่ห์ ชาวหัวเราะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เปลี่ยนมุมมองชีวิตของผมได้ยังไง ห้างหรูชื่อดังใจกลางเมือง แอน เธอสวมเสื้อผ้าแบรนด์เนมจากปารีส หน้าตาแต่งเต็มอย่างภาคภูมิ เธอกำลังไลฟ์สดโชว์การช็อปอยู่ ฮัลโหลสาวๆ วันนี้แอนจะพาไปลองน้ำหอมกลิ่นใหม่ของชาแนลนะคะ บอกเลยว่าแพงแต่คุ้ม ขณะเธอเดินผ่านป้ายบอร์ดประชาสัมพันธ์ของงานสัมมนาใหญ่แห่งปี สายตาของแอนก็สะดุดเข้ากับโปสเตอร์ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าร้านหนังสือ วิทยากรที่บรรยาย คือชาวสามีของแป้ง ในหัวข้อ จากซิลิคอนวัลเลย์สู่ทุ่งนา การปฏิวัติเงียบแห่งการลงทุนที่มีจุดหมาย แอนเบิกตากว้าง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย ปากอ้าค้างราวกับลืมหายใจ ชาว สามีของแป้ง เธอพึมพำกับตัวเอง เธอรีบกดหยุดไลฟ์แล้วค้นหาข้อมูลในโทรศัพท์หน้าเว็บ ยืนยันชัดเจนว่า เขาคือหนึ่งในนักธุรกิจระดับโลก แสงแดดช่วงสายกระทบพื้นดินในหมู่บ้านนาทราย เสียงเครื่องยนต์รถไถนาเบาๆ ดังอยู่ริมทุ่งนา ผสมผสานกับเสียงหมาเห่าไกลๆ แต่ในบริเวณบ้านไม้ชั้นเดียวหลังเดิมของแป้ง กลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชาวบ้านเดินเข้าออกกันอย่างไม่ขาดสาย บางคนเอาผักมาแลกเปลี่ยน บางคนเอาเอกสารมาให้ช่วยแป้งอ่านให้ แม่เฒ่าคนหนึ่งยกหม้อแกงมาฝากไว้หน้าบ้าน ส่วนเด็กเล็กๆก็มานั่งทำการบ้านที่แคร่ไม้ใต้ถุนบ้าน ชาวนั่งทาครีมกันยุงให้เด็กวัยหกขวบ แป้งหัวเราะเบาๆ ตั้งแต่เราบริจาคที่โรงเรียนกับช่วยทุนเด็ก คนแถวนี้ก็มาฝากลูกไว้หมดเลยนะคุณ แต่ผมก็ชอบนะ ชาวยิ้ม อย่างน้อยเราก็ได้เห็นพวกเขาเติบโตด้วยสายตาตัวเอง บ้านของแป้งไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยอีกต่อไป ชาวและแป้งตั้งโครงการชื่อปลูกจากดิน เป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรอินทรีย์ขนาดเล็ก ที่ใครก็เข้ามาศึกษาได้ แป้งสอนชาวบ้านทำน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกผลไม้ ส่วนชาวให้ทุนสนับสนุนการปลูกพืชพื้นถิ่นแบบหมุนเวียน และเชื่อมต่อชุมชนกับแพลตฟอร์มส่งออกในต่างประเทศ ในวันหนึ่ง รายการสารคดีชื่อดัง เดินทางมาถ่ายทำถึงที่ พิธีกรถามแป้ง คุณแป้งเคยคิดไหมคะว่า จะกลายเป็นแม่บ้านที่มีบทบาทขนาดนี้ แป้งยิ้มเรียบง่ายเหมือนเดิม แป้งไม่เคยคิดเลยค่ะ แค่ใช้ชีวิตแล้วทำให้มันมีประโยชน์กับคนรอบข้าง เงินซื้อความภูมิใจไม่ได้ แต่การให้ทำให้เรารู้ว่าเรายังเป็นส่วนหนึ่งของพื้นดินนี้อยู่ ผ่านไปหลายเดือน ไม่มีใครได้ยินชื่อแอนอีกเลยในโลกออนไลน์ ไอ จี เฟซบุ๊ก และไลฟ์สดต่างๆ หายเงียบไปหมด จนกระทั่งวันหนึ่ง รถตู้คันหนึ่งจอดหน้าโบสถ์เก่าในหมู่บ้าน หญิงสาวในเสื้อแขนยาว ผ้าคลุมไหล่สีพื้น และใบหน้าสดไร้เครื่องสำอาง เดินลงมาพร้อมกระเป๋าผ้าเล็กๆในมือ เธอเดินช้าๆมายังบ้านของแป้ง เสียงหมาเห่ารับแขกตามธรรมเนียมดังกึกก้อง แป้งเงยหน้าขึ้นจากการตำน้ำพริก หันมามองร่างแอนในระยะไกล ดวงตาของแอนดูเศร้าลึกเหมือนผ่านอะไรบางอย่างมาอย่างหนักหน่วง แป้ง แอนยืนหน้าประตูบ้านเรียบๆนั้น แป้งวางสากลงบนครกช้าๆ ก่อนจะเดินออกมารับหน้าเงียบๆ มาทำไม เสียงเธอนุ่มแต่มั่นคง มาขอโทษ แอนพูดเสียงเบา ฉันเคยดูถูกเธอ เคยพูดจาแย่ๆใส่เธอ เคยหัวเราะในความเงียบของเธอ แต่ตอนนี้ฉันเพิ่งเข้าใจว่ามันคือความสง่างามที่สุดที่คนเราควรจะมีได้ แป้งนิ่งไปนานก่อนจะพูดเบาๆ โลกมันสอนให้เราทุกคนในจังหวะที่ต่างกัน ดีใจที่แอนได้เรียนรู้นะ น้ำตาคลอในตาแอน ฉันไม่เหลือใครเลยแป้ง ร้านออนไลน์เจ๊ง คอนโดโดนยึด แฟนที่คบก็ทิ้งไปหมด แป้งค่อยๆยื่นขันน้ำให้ อยากพักก็พักตรงนี้ก่อนได้ เด็กๆเพิ่งไปเก็บผัก เดี๋ยวเราจะหุงข้าวกัน แอน มองแก้วน้ำในมือ และรอยยิ้มที่ไม่เคยเปลี่ยนไปของแป้ง น้ำตาไหลเงียบๆ เธอรับมันไว้ด้วยมือที่ถือแต่ของแบรนด์เนม แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันหนักและล้ำค่ากว่าทุกอย่างที่เคยผ่านมา ค่ำคืนนั้น แป้งหุงข้าวบนเตาถ่าน ชาวย่างหมูอยู่ข้างๆ แอนนั่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ถุนบ้าน ดวงตาของเธอมองแสงพระอาทิตย์ตกดินสะท้อนทุ่งนา ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียงหัวเราะดัง ไม่มีไลฟ์สด มีเพียงเสียงลมกับกลิ่นข้าวสุก ขอบใจนะแป้ง แอนพูดเบาๆ ที่ยังให้โอกาสคนอย่างฉันได้รู้จักคำว่าบ้าน แป้งยิ้ม เธอไม่พูดอะไรอีก นอกจากหัวเราะเบาๆ อย่างที่เธอชอบทำอยู่เสมอ ในเช้าตรู่ของฤดูฝน แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดใบกล้วยข้างรั้วไม้ไผ่ แป้งนั่งอยู่ริมชานบ้าน ทอดสายตาไปยังท้องทุ่งนาที่เขียวขจี ที่ไกลสุดลูกหูลูกตา เธอวางเข่งผักข้างตัว เตาถ่านที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของครัวหลังบ้านมีไฟอ่อนๆ สำหรับต้มข้าวต้มมื้อเช้า กลิ่นหอมของขิงกับใบตะไคร้ลอยมาแตะปลายจมูกเบาๆ สามีของเธอ ชาว เขาใส่หมวกงอบ ยิ้มให้แป้งจากระยะไกล ก่อนจะเดินเข้ามาด้วยท่าทีสบายๆ ชุดที่เขาใส่ก็ธรรมดา เสื้อยืดลายไทยตัวเก่ากับกางเกงขาสั้น แต่สายตาของเขามีแววอบอุ่นและมั่นคง แป้ง วันนี้คุณไม่ต้องไปประชุมหรอคะ ชาว ไม่ครับ ผมเคลียร์ไว้หมดแล้ว อยากใช้วันหยุดกับคุณบ้าง แป้งยิ้มบางๆ เธอไม่ต้องการอะไรหรูหราจากเขา ไม่เคยขอของแพง ไม่เคยเรียกร้องการใช้ชีวิตแบบคนรวย เธอแค่ต้องการความสุขแบบง่ายๆ ที่วันนี้เธอมีครบหมดแล้ว เสียงปรบมือ ดังก้องทั่วห้องประชุมหรู ชาว ผมอยากพูดถึงเรื่องที่ไม่มีใครเคยถาม แต่ทุกคนควรได้ยิน ภรรยาของผมเป็นคนบ้านนอก เธอไม่รู้จักชื่อแบรนด์ ไม่สนใจยอดวิว ไม่แคร์ยอดฟอล แต่เธอสอนผมให้รู้จักคำว่าพอเพียง สอนให้ผมเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การมีมากกว่าคนอื่น แต่คือการมีพอให้ตัวเองไม่ต้องเบียดเบียนใคร กล้อง แพนไปที่แป้งที่นั่งยิ้มจางๆ ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีแบรนด์เนม ไม่มีใครมารุมล้อมถ่ายรูปเธอ แต่ทุกสายตาจับจ้องด้วยความเคารพ แอนที่นั่งแอบอยู่ด้านหลังสุดของห้อง น้ำตาคลอดวงตา ไม่ใช่เพราะเสียหน้า แต่เพราะในที่สุดเธอเข้าใจ คนที่เธอเคยดูถูก กลายเป็นคนที่เธออิจฉาที่สุดในวันนี้ เมื่อเธอกลับถึงบ้าน เธอเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เปิดออก แล้วมองเสื้อผ้าแบรนด์เนมดังเรียงราย ที่เธอเคยภูมิใจ มองเครื่องสำอางแพงๆ ที่ใช้เพียงเพื่อให้ใครๆคลิกไลค์ มองกระเป๋าใบละแสน ที่ไม่เคยพาไปไหนนอกจากร้านกาแฟ เธอหยิบมือถือขึ้นมา เปิดดูโพสต์เก่าๆ ที่เคยเหน็บแนมแป้ง บางโพสต์เคยบอกว่า บางคนก็แกล้งจนเพื่อให้ดูน่าสงสาร แต่วันนี้เธอรู้แล้วว่า คนที่เสียงดังอาจกำลังกลบเกลื่อนความว่างเปล่าของตัวเอง แอนพูดกับตัวเองเบาๆ เราเคยคิดว่าเราคือพลัง แต่ลืมไปว่า บางครั้งความเงียบต่างหากที่หนักแน่นกว่าทุกคำพูด เธอลบโพสต์ทั้งหมด ลบรีวิว ลบแคปชั่น ลบภาพลวงตาที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือ แล้วนั่งลงเงียบๆ ไม่รู้ว่าเธอร้องไห้เพราะเสียใจ หรือเพราะโล่งอก บ่ายวันนั้นฝนโปรยเบาๆ แป้งนั่งเด็ดผักใบแมงลักกับชาวอยู่บนชานบ้าน ทั้งสองหัวเราะกับเรื่องไร้สาระ พูดเล่นกับเรื่องเมนูเย็นนี้ ว่าจะทำลาบปลาหรือไข่พะโล้ ชาว ผมมองว่าลาบปลาดีกว่า แต่คุณต้องหั่นพริกนะ แป้ง ได้สิ แต่คุณต้องช่วยตำให้เหมือนวันก่อนนะ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้งในบ้านเล็กๆหลังนั้น ไม่มีใครถ่ายรูป ไม่มีใครติดแฮชแท็ก ไม่มีใครแชร์ แต่ทุกวินาทีที่เกิดขึ้นที่นี่ มีคุณค่ามากกว่าทุกโพสต์ที่ใครเคยอวด คนที่เสียงดังอาจมีแค่ความว่างเปล่าข้างใน แต่คนที่เงียบอาจซ่อนความหมายและความมั่นคงมากที่สุด เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การเปล่งเสียงดังที่สุด แต่คือการได้หัวเราะเบาๆ กับคนที่เรารัก โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นเลย